ฝึกการพูดแล้วก็ออกมา action หน้าห้องระหว่างตัวต่อตัว
เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้น กล้าพูด กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
เรียนภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดค่ะ
ไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ
เข้าใจภาษาอังกฤษมากขึ้น กล้าพูด กล้าแสดงออกมากขึ้นค่ะ
กล้าพูดกล้าใช้ คำศัพท์ภาษาอังกฤษได้มากขึ้น แล้วก็ศัพท์หลาย ๆ อย่าง เราก็จะได้เรียนรู้จาก teacher
ทางอาจารย์สอนได้สนุกมากไม่เครียดเลยค่ะ
สนุกครับผมไม่กดดันเลยครับเป็นกันเองมาก teacher พยายามอธิบายด้วยภาษาอังกฤษให้เราเข้าใจ
ฝากถึงทุกท่านนะคะว่าเรียนภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดอะค่ะ อยากให้มาเรียนเพื่อเพิ่มพูนความรู้แล้วก็ทบทวนที่เคยเรียนมาค่ะ
ก็อยากเชิญชวนเนาะคนที่ยังตอนนี้ยัง ไม่มีความรู้ทางภาษาอังกฤษก็ลองหัดมาเปิดใจเรียนภาษาอังกฤษให้มากขึ้น เราจะกล้าในการพูดคุยกับต่างชาตินะคะอย่าปิดกั้นตัวเอง
Hello, my name is Gabriel. Teaching English here was excellent. The group was fun and they participated very well. The material was excellent and well matched for the group. Everyone enjoyed themselves. Active learners, and they improved their listening skills and their speaking skills.
ทุกท่านที่สนใจในเรื่องของการศึกษาและการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะฮะสนใจติดต่อด้านล่างได้เลยฮะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ฮะ